นี่คือ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้งดงามมากนะฮะ แล้วก็เป็นสมเด็จวัดระฆังที่ไม่ได้ฝากกรุด้วย นะฮะ องค์นี้เนี่ยคือว่าผมใช้ กล้องที่ มีคุณภาพสูงนะครับในการเจาะลึกเนี่ย บันทึกเอาไว้ต่างหากแล้วนะครับ ต้องบอกว่างดงามจริงๆ คงไม่ได้เห็นด้านข้างนะครับรวมถึงด้านบนนะฮะ เนื่องจากว่าองค์นี้เนี่ยเป็นองค์ที่ ก่อนหน้านี้ ถูกอัดกรอบทองเอาไว้นะครับ และแน่นอนนะครับว่า พระสมเด็จวัดระฆัง ผมได้มาจากท่านอาจารย์โคสิทธิ์เจ้ากรม บางขุนพรหมนะครับ ผู้ถือครอง สมเด็จวัดระฆัง แล้วก็สมเด็จวัดระฆังฝากกรุบางขุนพรหมเนี่ย เรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของ เมืองไทยนะครับ ลักษณะของพุทธศิลป์นะฮะเป็นพุทธศิลป์โบราณนะครับ นะใครที่ผ่านหูผ่านตา ชื่อของสมเด็จวัดระฆังเนี่ยก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่ามีพลานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มากน้อยขนาดไหนยังไงมีมวลสารเป็นอย่างไร นะฮะ ทีนี้เนี่ยองค์นี้นะฮะ เราสังเกตที่มุมนะฮะ ก็สันนิษฐานว่าอาจจะถูกฝนหรือเปล่า นะครับ เนี่ยมุมด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะฮะ อาจจะถูกฝนไหม เพราะคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ จะฝนพระ กินเพื่อทำการรักษาโรคด้วย นะ สมัยก่อนก็จะมีโรคห่าใช่ไหมฮะ แล้วก็คนโบราณเนี่ยเขามีความเชื่อว่า พระสมเด็จวัดระฆังนั้นสามารถจะรักษาโรคได้ ตามความเชื่อนะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็โปรดใช้ วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยแล้วกันนะฮะ ผมก็ศึกษาต่อมาจาก ครูท่านอื่นๆนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ ศึกษาจากท่านอาจารย์โคสิทธิ์ ท่านเป็นอดีตมือปราบนครบาลนะครับแล้วก็ ถือครอง พระ ต่างๆเนี่ยจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเบญจภาคีนะฮะ แรกๆที่ผมรู้จักท่านเนี่ยผมเข้าใจว่าท่าน ถือครองพระสมเด็จวัดระฆัง ฝากกรุ เท่านั้นนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่นะครับท่านยังมี พระ ที่หายากมากมายนะครับ เช่นพระร่วง รางปืน นะ จังหวัดสุโขทัยพระร่วงลายผ้า จังหวัดลพบุรี แล้วท่านก็ท้าเลยนะครับในการที่จะนำไป ตรวจทางวิทยาศาสตร์เพื่อหา ส่วนประกอบนะครับของพระองค์นั้นๆว่ามีส่วนประกอบ หรือว่าค่าอะไรบ้าง นะฮะ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็ต้องอ้างอิงในเรื่องของ วิทยาศาสตร์แล้วนะครับนะ เรื่องของวิทยาศาสตร์ ก็ได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าบางทีเนี่ยคนจีนเขามา กว้านซื้อคนจีนคนสิงคโปร์เนี่ยเขาชื่นชอบ พระเครื่องของไทยเรานะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือสมเด็จวัดระฆัง นะครับกับอื่นๆเนี่ยนะฮะ เขาก็มากว้านซื้อกันแล้วก็ ค่อนข้างไปอัพราคาค่อนข้างสูง แต่ผมต้องบอกว่าผมไม่ได้มา ทำคลิปเพื่อ จะปล่อยให้บูชาแต่อย่างใดนะฮะ ทำคลิปมา ด้วยความแน่วแน่นะครับว่าอยากจะให้รุ่นหลังนั้นนะครับได้เข้าใจ พุทธศิลป์โบราณได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยบางทีเนี่ย ที่เขาบ่นๆกันมานะเอาพระไปปล่อย ถูกบอกว่าผิดพิมพ์ ต่างๆนานา นะถูกตีเก๊บ้างนะแบบนี้เลยฮะยุคใหม่เอาไปตรวจวิทยาศาสตร์เลยเดี๋ยวนี้ มีเยอะแยะครับ นะที่จะให้ไปตรวจทางวิทยาศาสตร์ได้ ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อมั่นศรัทธานะฮะแล้วก็ดูผลทางวิทยาศาสตร์เป็นหลักแล้วนะฮะ ก็ไม่ต้องไปสนใจครับนะ ยึดในเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของพุทธคุณตามความเชื่อที่บางทีเราเนี่ยชื่นชอบแบบไหนยังไงก็ว่ากันไป นะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะส่วนใครที่จะ นำไปปล่อยเช่าบูชาก็แล้วแต่ท่านละครับ แล้วแต่ท่านนะฮะ ส่วนผมก็ เก็บพุทธศิลป์โบราณนี้ไว้ต่อเนื่องนะฮะแล้วก็จะตกทอดให้กับทายาทต่อไป นะครับเพราะว่าก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับ นี่ ดูฮะจริงๆแล้วเนี่ย พอมีกรอบแบบนี้ฮะการลงกล้องค่อนข้างยากถ้าเกิดว่าใช้ระดับ 2500x นะฮะแล้วกล้องเนี่ยของผมเนี่ยคือเป็น 10x ซึ่งก็คงจะเห็นไม่ชัดอยู่แล้วนะครับเรื่องของมวลสาร แต่ ผมใช้ตัวประมาณสัก 1,500 เนี่ยลองถ่ายเจาะลึกไปนะฮะโอกาสครั้งถัดไปเนี่ยผมจะลงใน YouTube นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตัดส่วนหนึ่งเนี่ยมาลงในช่องทาง TikTok ด้วย อย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวดูฮะดูความลึกฮะ การพิมพ์พระ ความลึกของพุทธศิลป์โบราณฮะ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย พิมพ์นี่คือดูเนี่ย แน่นอนนะฮะ ลึก คม ชัดดูเส้นหวายผ่าแก้วนะครับเส้นหวายผ่าซีกสิเส้นหวายผ่าซีกเนี่ยดูเนี่ย ม้วนเลยนะ ม้วนเข้าเลยนะ เนี่ยตรงนี้ แล้วดูฐานนะครับดูฐาน พิมพ์ใหญ่เนี่ยก็คือ จะชิด อีกด้านหนึ่งนะแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยคือว่าจะห่างกว่าเห็นไหม นะเพื่อนๆก็สังเกตพิมพ์ไป เกิดรอยแตกร้าวนะครับ แต่ว่าเนื้อพระมีความแกร่งมาก องค์นี้คือสวยจริงๆสวยมากครับ นี่สวยมาก เนี่ยเนื่องจากว่ามีกรอบพลาสติกกันผมก็เลยไม่กลัว แล้วก็ เคยสัมผัส พระสมเด็จวัดระฆังมาค่อนข้างเยอะนะหลายองค์นะ เนื้อแกร่งมากครับ เนื้อแกร่งจริงๆ เดี๋ยวให้ดูขอบข้างนี่ไหม อาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่แน่นอนนะว่าขอบข้างเนี่ยก็จะต้อง มีร่องรอยให้เห็นนะในการที่จะผ่า นะ องค์นี้สวยมากครับสวยจริงๆนะครับ แต่ก่อนนี้คือว่ามีการอัดกรอบทองนะครับ แต่ว่าท่านอาจารย์ก็ เอาทองออกไปแล้วก็ให้ผมมาแบบนี้ นะ เพราะผมก็ขอท่านไปครับตรงไปตรงมา ขอพระสมเด็จวัดระฆังแบบที่ไม่ฝากกรุ นะ แบบที่ไม่ฝากกรุ ซึ่งท่านก็เมตตานะครับ หามาให้จนได้ครับแล้วมีเยอะ มีเยอะนะครับ ต่อไปผมก็จะคงมีการศึกษา พุทธศิลป์โบราณเบญจภาคีนะฮะ นะ แล้วก็ เดี๋ยวคงจะมีการบันทึกคลิปให้ได้ชมกันด้วยเช่นพระรอดลำพูน โอ้โหมีหลายพิมพ์มากครับผมเรียนกับอาจารย์นี่มีเยอะมากอะหลายพิมพ์มากครับ ยุคพันกว่า200ปีขึ้นไป800ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยเยอะจริงๆเรียนไม่จบฮะ เยอะมาก ยิ่งพิมพ์สมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะ ก็มีหลากหลายพิมพ์แล้ว นะครับมีหลากหลายพิมพ์แล้ว ส่วนใครจะบอกว่า พระแท้ต้องขายได้ก็ว่ากันไปครับทางใครทางมันต้องบอกอย่างนี้ นะทางใครทางมัน แต่ว่าทางของผมเนี่ยเน้นในเรื่องของ วิทยาศาสตร์เป็นหลักนะครับในการสามารถตรวจสอบมวลสารได้ นะครับ ตรวจทางวิทยาศาสตร์เลยให้มีการออกใบรับรองเลย นะ งดงาม ไม่ได้มาปล่อยให้เช่าบูชานะครับมาเพื่อให้ศึกษาพุทธศิลป์โบราณที่ ล้ำค่า นะครับล้ำค่ามาก ก็คงจะมีการบันทึกคลิปให้ชมแบบนี้บ่อยๆเรื่อยๆแล้วกันเนาะ งดงามครับองค์นี้เนี่ยโอ้โห สวยมากครับสวยมาก ผมยังมีองค์อื่นอีกฮะเดี๋ยวไว้ค่อยๆบันทึกคลิปให้ชมแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่ฮะคลิปถัดไปครับต้องบอกว่าณเวลานี้เนี่ยเพลิดเพลินมากครับดำดิ่ง ดำดิ่งเลยลงลึกเลย เพลิดเพลินแบบเวลาผ่านไปเร็วมากนะครับ โอ้โห งดงามครับ งดงาม นี่ สุดๆ เอาละครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ